สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมกันรับฟังพระพรด้วยกันนะครับ พระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันอังคารที่ 15 กันยายน 2020 ครับหัวข้อจงเพิ่มพูนความเชื่อให้เข้มแข็งเสมอๆ2 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 5 ถึงข้อ 9 พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตเมื่อวานนี้เราเริ่มพระธรรม2เปโตรนะครับโดยเริ่มจากบทที่ 1 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 อัครทูตเปโตรนั้นได้ทักทายและขอพระคุณและสันติสุขเพิ่มพูนแก่พวกเขาโดยการรู้จักพระเจ้าและพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราท่านหนุนใจว่าด้วยฤทธิเดชของพระเจ้าจะประทานสิ่งจำเป็นต่อชีวิต และต่อการดำเนินในทางของพระเจ้าให้แก่พวกเขาทางพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างมากมายอย่างเพียงพออย่าง เหลือล้นนะครับและทรงประทานพระสัญญาอันล้ำค่าที่พวกเขาจะได้พ้นจากความเสื่อมทรามของโลกอันเกิดจากความปรารถนาชั่วและจะมีพระลักษณะของพระเจ้าเกิดขึ้นในลักษณะชีวิตของพวกเขาโอ้นี่เป็นพระสัญญาที่ล้ำค่าและก็มี สิ่งที่มีคุณค่ามากมายทั้งต่อ ตัวเราและก็ต่อคริสตจักรและก็ต่อคนอื่นใน โลกนี้ที่อยู่ด้วยกันกับเรานะครับวันนี้เราจะเข้ามาอ่านพระธรรม2เปโตรด้วยกันต่อซึ่งหนุนใจให้เราเพิ่มพูนความเชื่อให้เข้มแข็งเสมอขอฟังพระคำของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจนะครับ2เปโตรบทที่1ข้อ5นะครับนะจนถึง ข้อ9นะครับนะพี่น้องครับ ด้วยเหตุนี้เองพวกท่านจงพยายามอย่างที่สุดที่จะเอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อของพวกท่านเอาความรู้เพิ่มคุณธรรมเอาการควบคุมตัวเองเพิ่มความรู้และเอาความทรหดอดทนเพิ่มการควบคุมตัวเองและเอาความยำเกรงพระเจ้าเพิ่มความทรหดอดทนเอาความรักฉันพี่น้องเพิ่มความยำเกรงพระเจ้าและเอาความรักเพิ่มความรักฉันพี่น้อง ถ้าสิ่ง เหล่านี้เป็นคุณลักษณะของพวกท่านและเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้พวกท่านเป็นคนไม่ไร้ประโยชน์และไม่ไร้ผลในการรู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเพราะว่าผู้ใดที่ขาดคุณลักษณะเหล่านี้ก็เป็นคนตาบอดหรือตาสั้นและลืมไปว่าตนได้รับการชำระให้สะอาดจากบาปแล้ว พี่น้องครับผมขอทวนพระคำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเราจะจดจำแล้วก็ทำความเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นครับ2เปโตรบทที่1ข้อ5ถึงข้อ9ด้วยเหตุนี้เองพวกท่านจงพยายามอย่างที่สุดที่จะเอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อของพวกท่านเอาความรู้เพิ่มคุณธรรมเอาการควบคุมตัวเองเพิ่มความรู้เอาความทรหดอดทนเพิ่ม การควบคุมตัวเองเอาความยำเกรงพระเจ้าเพิ่มความทรหดอดทนเอาความรักฉันพี่น้องเพิ่มความยำเกรงพระเจ้าและเอาความรักเพิ่มความรักฉันพี่น้องถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นคุณลักษณะของพวกท่านและเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้พวกท่านเป็นคนไม่ไร้ประโยชน์และไม่ไร้ผลในการรู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเพราะว่าผู้ใดที่ขาดคุณลักษณะเหล่านี้ก็เป็นคนตาบอดหรือตาสั้นและลืมไปว่าตนได้รับการชำระให้สะอาดจากบาปแล้ว พี่น้องครับเราเห็นแล้วนะครับว่าฤทธิเดชของพระเจ้าพระองค์ประทานสิ่งจำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินในทางของพระเจ้าให้แก่พวกเราทางพระเยซูคริสต์และยังได้ให้พระสัญญาอันล้ำค่ามากที่สุดเลยที่พวกเราได้พ้นจากความเสื่อมทรามของโลกอันเกิดจากความปรารถนาชั่วในชีวิตของพวกเราและคนอื่นด้วยและจะเกิดพระลักษณะ นะของพระเจ้าขึ้นในลักษณะชีวิตของเราเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นมากขึ้นพี่น้องครับฤทธิเดชของพระเจ้านั้นในเรานั้นเกิดขึ้นเมื่อเราได้รับฟังข่าวประเสริฐและเกิดความเชื่อในพระเยซูคริสต์ขึ้นความเชื่อที่เราได้รับจากพระเจ้านี้เองครับที่ทำให้เราแตกต่างจากคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเพื่อตายไถ่บาปแก่เราทำให้เราเป็นคนชอบธรรมพ้นจากพระอาชญาของพระเจ้าที่จะลงโทษคนบาปให้พินาศเพราะการกระทำที่เลวทรามอันเกิดจากความปรารถนาชั่วและยิ่งกว่านั้นครับพระเจ้าจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเข้ามาชำระและเปลี่ยนแปลงเราจากภายในจนสร้างลักษณะนิสัยให้เหมือนพระลักษณะของพระเจ้าอันเป็นฉายาของพระเจ้าที่ใส่ไว้ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนเลยตั้งแต่เมื่อพระเจ้าทรงสร้างเราซึ่ง น่าเสียดายที่พระฉายานั้นได้เสียหายไปเมื่อบาปเข้ามาครอบครองใจของมนุษย์ตั้งแต่นั้นมาพระองค์จะทรงสร้างพระฉายาของพระเจ้านั้นขึ้นใหม่บัดนี้ครับพระเยซูคริสต์ได้ฟื้นพระฉายาของพระเจ้าในเราขึ้นใหม่ดังนั้นท่านเปโตรได้ให้เราเพิ่มพูนความเชื่อของเราด้วยคุณธรรมคือให้เรามีการดำเนินชีวิตที่มีคุณธรรมคือกระทำความดีตามพระวจนะคำของพระเจ้าและของพระเยซูคริสต์คือให้ความเชื่อนั้นแสดงออกมาด้วยการดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าความเชื่อที่ขาดการประพฤตินั้นเป็นสิ่งที่ตายแล้วท่านยากอบบอกไว้ใน2ยากอบบทที่2ข้อ17นะครับเพราะเราไม่อาจเห็นความเชื่อได้จนกว่าการประพฤติด้วยความเชื่อนั้นเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราพี่น้องครับท่านเปโตรยังได้เรียกเราให้เอาความรู้แห่งคุณธรรมมาเพิ่มคุณธรรม ความรู้ในพระวจนะของพระเจ้านั้นสำคัญในการเสริมการประพฤติแห่งคุณธรรมเพราะความจริงของพระเจ้านั้นมีพลังและฤทธิเดชที่จะเสริมกำลังให้เราได้ดำเนินในความเชื่ออย่างเข้มแข็ง การอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าการคิดใคร่ครวญและการอธิษฐานจึงเป็นรากฐานที่สำคัญในการเสริมให้ความเชื่อของเราเข้มแข็งขึ้นและเมื่อเรานำมาใช้ในชีวิตจริงความเชื่อเราจะยิ่งเข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้นนะครับท่านอัครทูตให้เราเอาการควบคุมตนเองครับมาเพิ่มความรู้การควบคุมตัวเองให้ทำตามความชอบธรรมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญครับเพื่อให้เราอยู่ในทางที่ดีและถูกต้องเสมอๆทุกวันพระธรรม1เปโตรบทที่1ข้อ13ท่านเปโตรก็ได้ย้ำเรื่องนี้นะครับนะและการควบคุมตัวเองทำให้เราระวังระวัยในการใช้ชีวิตให้หลีกพ้นจากมารดุจสิงโตคำรามที่เที่ยวเสาะหาเหยื่อที่มันจะกัดกินได้ใน1เปโตรบทที่5ข้อ8พี่น้องครับเมื่อเราควบคุมตัวเองได้เราจะเติบโตขึ้นทุกวันและปลอดภัยจากมารร้ายที่จ้องเล่นงานเราได้เสมอๆครับและหากเราจะควบคุมตัวเองได้ดีสม่ำเสมอเราย่อมต้องมีความทรหดอดทนเพิ่มการควบคุมตัวเองนะครับเพราะเราไม่ควรจะดำเนินชีวิตดีบ้างสลับกับการตามใจตัณหาของตัวเองบ้างเพราะนั่นจะทำให้เราตกในการล่อลวงของมารที่มันจ้องขโมยความเชื่อของเราไปและพระพรของพระเจ้าก็ไม่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเราความทรหดอดทนนั้นแสดงถึงความอดทนที่ยาวนานได้เราจะควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ ความยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นดังอาหารที่ช่วยหนุนให้เรามีความทรหดอดทนได้ยาวนานครับเพราะการรู้จักพระเจ้าและยอมรับพระองค์เป็นองค์เจ้านายเหนือชีวิตของเรานั้นช่วยให้เราเลือกหนทางของพระเจ้าเป็นหนทางของเราเสมอๆไม่ใช่เลือกตามตัณหาของเราสุภาษิตบทที่1ข้อ7จึงยืนยันว่าความยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้พี่น้องครับความรู้ที่เป็นความรู้ในการเลือกทำสิ่งชอบธรรมสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจึงทรหดอดทนได้ยาวนานเพราะว่าเราเลือกดำเนินชีวิตตามพระเจ้าเราก็จะเต็มไปด้วยความชื่นบานนะครับพี่น้องครับความรักฉันพี่น้องจะเพิ่มความยำเกรงพระเจ้าให้ได้ครับความยำเกรงพระเจ้านั้นไม่ใช่กฎกติกาที่เป็นแค่ตัวอักษรครับแต่เมื่อขับเคลื่อนด้วยความรักมันจะทำให้เกิดความสุขใจที่เราได้ลงมือปฏิบัติหรือทำตามพระคำของพระเจ้าเพราะเรารักคนอื่นไม่ใช่ถูกข้อบังคับบีบคั้นเราเมื่อเราเรียนที่จะรักเราจะไม่ทำร้ายใครเลยครับเพราะฉะนั้นความยำเกรงพระเจ้าจึงเป็นบ่อเกิดที่ แข็งแรงและเพิ่มพูนความรักฉันพี่น้องเข้าไปก็จะเป็น ภาคปฏิบัติที่เต็มไปด้วยความสุขใจและอิ่มใจครับ เอาความรักมาเพิ่มความรักฉันพี่น้องเพราะความรักนั้นให้อภัยคนเป็นจำนวนมากท่านเปโตรได้บอกไว้ใน1เปโตรบทที่4ข้อ8เหนือสิ่งอื่นใดก็คือจงรักกันและกันให้มากเพราะความรักให้อภัยบาปมากมายได้ พี่น้องครับเราจะรักกันได้ยาวนานและเต็มด้วยความสุขใจเมื่อมีการอภัยให้แก่คนอื่นเสมอๆเราจะไม่เก็บความขมขื่นใดๆไว้ระหว่างกันท่านเปโตรจึงยืนยันอีกนะครับข้อ8นะครับกับข้อ9ว่าถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นคุณลักษณะของพวกท่านและเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้พวกท่านเป็นคนไม่ไร้ประโยชน์และไม่ไร้ผลในการรู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะว่าผู้ใดที่ขาดคุณลักษณะเหล่านี้ก็เป็นคนตาบอดหรือตาสั้นและลืมไปว่าตนได้รับการชำระให้สะอาดจากบาปแล้ว พี่น้องครับการเพิ่มพูนชีวิตด้วยคุณลักษณะเช่นนี้ขึ้นเรื่อยๆนั้นเราจะไม่เป็นคนไร้ประโยชน์แต่จะเป็นคนที่เกิดผลในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นคนที่ตาใจสว่างและ มองได้ไกลคือตระหนักในวิถีที่เรารับการชำระบาปจากพระเยซูคริสต์เป็นคนชอบธรรมแล้วและได้แผ่นดินสวรรค์เป็นมรดกที่ไม่รู้เปื่อยเน่าและมองเห็นพระสิริของพระเยซูคริสต์เจ้าชัดแจ้งว่าเราจะได้เข้าสู่พระสิรินั้นร่วมกันกับพี่น้องคริสเตียนคนอื่นๆและร่วมกันกับพระคริสต์ในวันที่พระองค์เสด็จกลับมาและทำการพิพากษาโลกนี้ พี่น้องครับต้องบอกครับว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ความต้องการตามอย่างโลกจะไม่สำคัญกว่าชีวิตในความเชื่อในพระเจ้าการล่อลวงของมารจะไม่ใช่ทางเลือกของเราก่อนที่จะเลือกทางของพระเจ้าโดยเด็ดขาดขอบคุณพระเจ้าพระคุณและสันติสุขของพระเจ้าจะเพิ่มพูนในชีวิตของเราอย่างที่ท่าน อัครทูตเปโตรอวยพระพรไว้อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับผมมี2คำถามพระคำให้ชีวิตวันอังคารที่15กันยายน2020หัวข้อจงเพิ่มพูนความเชื่อให้เข้มแข็งเสมอ2เปโตรบทที่1ข้อ5ถึงข้อ9ครับคำถามแรก ท่านเห็นวิถีเพิ่มพูนความเชื่อของท่านจากพระคำของพระเจ้าที่ผ่านท่านเปโตรแล้วนะครับเป็นความจริงพื้นๆแต่ทรงพลังครับเป็นความจริงพื้นๆแต่ทรงพลังท่านลงมือเดินตามพระคำของพระเจ้าสม่ำเสมอก็จะเกิดผลครับท่านเห็นจุดที่ท้าทายที่ท่านรู้สึกว่าแม่เราทำอย่างเรื่องนี้ได้ยากจริงๆจะให้ทรหดอดทนเหรอจะควบคุมตัวเองเหรอยากจริงๆถ้าเห็นอย่างนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าครับเพราะท่านกำลังพบจุดที่ท่านจะปรับปรุงชีวิตของท่านได้ทูลขอกำลังจากพระเจ้าครับถ้าท่านดำเนินชีวิตได้ติดสนิทกับพระเจ้าดีแล้วท่านทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้วยิ่งทำต่อไปครับเพราะมันจะเพิ่มพูนชีวิตของท่านจริงๆ คำถามที่2ครับผมไม่เป็นคำถามแต่ผมอยากหนุนใจให้ท่านส่งเสริมพี่น้องคริสเตียนท่านอื่นๆเสมอๆเพราะการเสริมสร้างตัวเองเช่นนี้ก็เป็นที่หนุนใจแก่คนอื่นด้วยสร้างกลุ่มเพื่อนเพื่อแบ่งปันความรักจากวิถีประจำวันแก่กันและกันสิครับพระคำประจำวันที่เราอ่านข้อพระคำที่หนุนใจ เราจะเติบโตแล้วก็หนุนจิตชูใจคนอื่นๆได้โตเป็นกลุ่มชื่นใจเป็นกอบเป็นกำครับโตเป็นกลุ่มชื่นใจเป็นกอบเป็นกำ เวลานี้เราอธิษฐานด้วยกันครับ โอพระบิดาพระเจ้าใหญ่ยิ่งสูงสุดพระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ที่ท่านเปโตรได้มองเห็นทะลุทะลวงถึงการเติบโตจนกระทั่งมีความเชื่อในพระองค์อย่างเข้มแข็งจนความเชื่อของเรานั้นทะลุทะลวงสิ่งที่สงสัยสิ่งที่เป็นตัณหาสิ่งที่เป็นการล่อลวงของมารไปสู่การไว้วางใจและดำเนินชีวิตตามองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่มันไม่ได้เป็นความลึกลับจนกระทั่งเราไม่รู้จักแต่เรารู้จักอยู่แล้วและเป็นความจริงพื้นๆที่วางอยู่บนความชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าและมันจะทะลุทะลวงทุกสิ่งให้เกิดผลเกิดขึ้นได้ขอพระเจ้าทรงโปรดสอนพวกข้าพงหลายที่จะมีวิถีชีวิตอย่างนี้เราจะได้ไม่เป็นคนไร้ประโยชน์ไม่เป็นแต่เป็นคนที่เกิดผลเพราะเราได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วขอบพระคุณพระเจ้า เราจะได้เห็นพระพรของพระเจ้าเพิ่มพูนในชีวิตของเรามากขึ้นมากขึ้นขอพระเจ้าช่วยเราไม่เพียงแต่เติบโตคนเดียวแต่จะร่วมกันเติบโตกับพี่น้องคริสเตียนแล้วเราจะเติบโตเป็นกลุ่มแล้วเราจะโตขึ้นด้วยกันขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาเราด้วยเถิดขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าความจริงของพระเจ้าที่วางไว้ใน พระคำของพระเจ้านั้นเป็นฤทธิเดชครับเป็นความจริงที่มัน เป็นผลจริงๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราดำเนินชีวิตตามนั้นนะครับแล้วท่านจะพบครับว่าชีวิตของท่านมีพระคุณพระพรเพิ่มพูนขึ้นเสมอๆขอพระเจ้าอวยพรท่านและอย่าลืมครับเติบโตเป็นกลุ่มเติบโตไปด้วยกันทั้งคริสตจักรจะเติบโตและเป็นพระพรครับขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีครับ